ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน
รอติดตามที่
ลำเพลิน Official ครับ
ชมดูครับว่าอีหลาสิมาอัดเพลงหยังรอลุ้นนะครับเนาะ
อีหลามาถึงห้องอัดแล้ว แกเข้าห้องน้ำอยู่บ้างเห็นเสียงอันปั๊มทำงานอยู่ นี่ครับ
ตอนนี้ทีมงานของรถแอดมินเนาะ มีอยู่ในรถกับตอนนี้อยู่สองคนนะครับอยู่กับ แอดมินโยสวัสดีครับ อยู่กับแอดมินโย
เดี๋ยวก็ต้องรอบอสเดี๋ยวบอสจะมาแถลงข่าวที่นี่นั่นแหละ
แล้วก็ ตอนนี้ก็รอดูบนรถ
เออ เดี๋ยวก็ไปรอในบ้านเขา เข้าไปไหว้
สอง
เนี่ย
ที่อีหลามา เพลงแรกนะครับผมตื่นเต้น
ขอกำลังใจด้วยจ้า เป็นมื้อแรกที่เข้าห้องอัดแบบจริงจังเลยค่ะ แต่น้อย
เป็นไงตื่นเต้นหรอ
แต่น้อยๆก็อัดแบบ <laughs> เด็กๆค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ต้องจริงจังกับเจ้าของแล้ว ขอกำลังใจเลยด้วยจ้า
เพราะว่าอีหลาจะได้จะเฮ็ดได้จังได๋ก็เต็มที่สู้ๆไม่มีอะไรเกินความสามารถของตัวเรา ครับมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ตื่นเต้น กินข้าวยัง
กินมื้อเช้าค่ะ
สั่งคาเซเว่นเข้ามา
สดๆครับตอนนี้เราอยู่
เนี่ยทีมงานรถตู้ครับ
หน้าห้องอัดเนาะครับ
รอจะรอคุณครูลงมา
กำลังผสมแล้ว แล้ว สักพักก็
แล้วเราก็ไหว้ครูไหว้พ่อโจนะ ไหว้แม่เรานะ แล้วก็ไหว้ แม่นมเด้อ ถ้ามีศาลเจ้าที่ก็ไหว้ศาลเจ้าที่
พี่สน
นะ
จากนี้ไปหน้างานก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ก็20 โลอยู่
ครับ
เนี่ยรถติดไม่ติดดูว่าเราเสร็จกี่โมง
ครับ
เดี๋ยวคำสั่งบอสถ้าให้ไปก่อนเราก็ต้องไปก่อน
ก็ต้องรอเบิ่งว่าบอสสิให้ อยู่กับอีหลาหรือสิให้แอดมินเขาไปหน้างานก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พ่อตุ้ยนะครับพ่อตุ้ยก็ได้อยู่หน้างานครับอัปเดตคลิปหน้างานไปเมื่อเช้าแล้วก็มีแอดมิน แป้งกับคุณมานะครับ standby อยู่หน้างานนะครับ
วันนี้มากี่คน
เพราะว่าตอนนี้แอดมินโยกับแอดมินหนุ่มก็หรือแอดมินหมาแล้วนะครับก็เลย ขึ้นรถแอดมินมานะครับมา
เนี่ยวางของไม่เรียบร้อยกันนะมันจะเอียงมันจะร่วง
เพราะว่า
มันไม่แน่นน้ำตา
เอาวางไว้นะเดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องปิดฝาท้าย
เป็นวัฒนธรรมเรียนเขาเอง
โอ้ยจะปากเนาะ
บ้านคนให้ดัง
เนี่ย
แต่เป็นผมก็ตื่นเต้น
เขาบอกเขาปั้นให้คนให้ดัง
เอียงค่ะ
แม่เธอบอกจะปั้นให้เธอดังใช่ไหม <laughs> เขาบอกเต้าเปาเต้าเปาพวกนี้ครับเต้าเปา
แม่การเป็นแม่นมดีเด่นนะแม่การเป็นคิดว่าเป็นแม่นม
เอ๊ะถ่ายรูปเต้าเปาดิ
ดีเด่นมากครับเพราะว่า
แอคท่ายิ้มยิ้มสวยๆ
ไม่ว่าจะเป็น ดูแลน้องโซเฟียหรือดูแลน้องแพร
วันนี้เต้าเปามาเข้าห้องอัด นอนเต็มที่เมื่อคืนนี้
ก็บ่รู้ค่ะ ให้นอนก่อนสิได้เต็มที่
เต้าเปา
เดี๋ยวบัดนี้ สิขออนุญาตคุณแม่เขามาสัมภาษณ์คุณแม่ว่า
นี่
คุณแม่ภูมิใจกับลูกสาว
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องอัดนะครับ
มีฝีมือแล้ว ฝีมือแล้ว
โอ้โหเขาปลูกผักชีด้วย
ความรู้สึกกับลูกแต่กับลูกบอกว่า ลงในค่ายค่ายนี้เราเป็นอย่างเช่น ค่ายงานอย่างต่างๆเป็นค่ายที่ว่ามีเพลงที่มาแรง หลาย
ปานใดเนาะค่ะ แต่ถือว่าแม่ภูมิใจ หลายอยู่ค่ะเพราะมาฮอดขั้นนี้
เฮาได้เห็นได้เลี้ยงได้ดูมาแต่น้อย
อืม
เฮามาเห็นก็ถือว่าลูกก็ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว
แม่นค่ะ
เฮาก็ถือว่าความคนเป็นแม่เนาะ ความภูมิใจแต่คนที่ว่าอยู่รอบๆด้านก็ยังภูมิใจนำ
แม่น
ฮักแพงเนาะ
อันนี้ผมจะให้คนอื่นบรรยายนะครับผม
เพราะว่า น้องก็ถือว่า พัฒนาตัวเร็วพัฒนาตัวเก่งก็เข้ามาได้บ่กี่มื้อน้องก็มีการ คล้ายๆว่า เบิ่งที่ข้างๆสอบถามแล้วก็เรียนรู้ถือว่า ในคอมเมนต์ FC นี่คอมเมนต์มากก็ถือว่าคอมเมนต์ดีหลายเนาะเพราะว่าคอมเมนต์มากว่าการพัฒนาตัวของน้องนั้นถือว่าเร็ว
ฮะ
เพราะว่าน้องก็มี
ในกี่คลิปแล้วครับ อันนี้ไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิป
อุ๋งอิ๋งหรือ
อัดคลิป
ได้กี่คลิป
ครูอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
นี่คลิปแรก โอ้ยมาพร้อมกันจะได้กี่คลิป
น้องโตเกียวก็มีพี่อุ๋งอิ๋งหรือครูอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
คลิปแรกแหกหมานแล้ว
นี่คลิปแรกแห้งหมานี่
ครับก็ขอให้
1 วัน 1 ล้านวิวหนึ่ง
สาธุ1 วัน1 ล้านวิวลูกจริงไหม
เดินตาม รอยของพี่อุ๋งอิ๋ง
สาธุ
ไม่ค่ะ ถ้าติดหนึ่ง
แล้วก็เดินตาม
ในสามมาแรงหนูจะไป
สิ่งที่พี่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดจังไดเฮาก็
รำแก้บน
เดินตามรอยเพิ่น
ลำที่ไหนคะ
ที่วัดวัดค่ะวัดอะไรก็ได้
เพราะว่าเพิ่นนั่นถือว่าเป็น
ก็
เอา
ครูแล้วเนาะเป็นครูของรุ่น
คือหนูศรัทธาทุกวัด
อ๋อจะไปลำที่วัด
น้องๆเนาะ
ใช่ค่ะ
FC ช่วยไลค์ช่วยแชร์1 ใน
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผม
3 ครับ น้องจะไปลำถวายวัดไหนก็ได้ เราไปแสดงที่ไหนเราก็ไปลำที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอไปวัดนั้นได้ไหมที่เราคุยกันไว้พระอาจารย์พระอินทร์ไง
วัด ที่ไหนอยู่ที่ไหน
พระอาจารย์แขกอยู่ข้างหน้า คือเป็นวัดที่ตอนนั้นขอชีวิตน้องคือ
อ้าววัดนั้นก็ได้ลูกที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่มุกดาหารจ้ะ
มุกดาหารว่าวันไหนเราว่างท่านติด 1 ใน 3
ใช่ค่ะวันไหนว่าง
ถ้าเราเล่นแถวหนองคายเราปิ้งไปมุกดาหารมันก็ไม่ไกลจากการไป
ค่ะ
เราก็ขอพ่อโจ
ค่ะ
ขอแม่นุชเนาะ ว่าถ้าเราไปเล่นแถวหนองคายมันมีงานหนองคายคิวงานหนองคายอยู่เดือนเนี้ย
ค่ะ
สมมติติด1 ใน 3หนูจะรำถวายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดไทยเลยไหม
ก็ต้องเป็นชุดรำ
เป็นชุดรำเลยนะเอา FC แฟนคลับเนาะ
โอเค รุ่นพี่น้องขอ
ลุ้นกันเนาะน้องจะรำถวาย1 ใน 3นะน้องไม่ต้องการอะไรมากมาย1
ดันเลยครับวันนี้ก็ ดัน ครับ
ใน 3
แล้วก็ขอให้ดันเพลงของน้องเนาะแล้วมาลุ้นกันว่าสิเป็นเพลงหยังเนาะครับ
1ใน 3
มาลุ้นกันว่าสิเป็นเพลงหยังน้องก็ได้ฝากมาแล้วว่าถ้าติด แฮชแท็กมาแรง1 ถึง 3น้องจะไปรำแก้บนแล้วก็รอติดตามว่าจะไปที่ไหน
อืม
รอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไป กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด Subscribe นะครับช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เล็กก่อนนะครับ
นี่ครับ
รอชมผลงานของอีหลาเนาะครับเนาะ
1ใน 3
ครับสำหรับมื้อแลงเนาะพี่น้องที่จะเดินทาง ไปชม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าจะแสดงกันอยู่ที่สนาม
จากหนองคายไปมุกก็ไม่ไกลแล้วนี่
ไกลอยู่
ทูปะเตมีครับ
นะ
ไกลอยู่นะ
ดอนเมืองนะครับ
น้องคายไกลสุด
ไกลอยู่
ตำบลคู่
ฮะ
จาก
น้องคาย
ทดครับ
มุกดาหารไปหนองคาย
นี่แหละ
อำเภอลำลูกกา
ไกลมาก
หนองคายไกลสุด
ครับจังหวัดปทุมธานีนะครับไม่กำลังใจ
ค่ะ
เพราะนครพนมไปมุกดาหาร
ทีมงานสาวน้อย
โอ้มันคนละทาง
ไปหนองคายอย่างไกล
หลายๆด้วยครับแล้วก็มื้อแลงครับ
มันคนละทางมันคนละทาง
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
<coughs>
ออนไลน์แบบรายวันนะครับ
ทำไมพ่อจะไปไหน
129 บาทครับยังพบกับพี่แหม่มมณีวันเหมือนเดิมนะครับ
น้องจะไปรำถวายท่านติด1ใน 3
เพราะว่าอุดรก็มี
พี่แหม่มมณีวันแล้วก็
น้องอ่ะเขาไปขอชีวิตอยู่ที่นั่นใช่ไหมล่ะ
น้องศรัทธา
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนำทีมโดย
ค่ะวัดอาจารย์พระอินทร์
ที่ไหนนะ
แต่ว่าก็เคย
บอสโจยม
หนองคาย
ไปรำเทื่อหนึ่ง
นินทร์นะครับบอสโจยมนินทร์
หนองคายนะ
บอกค่ะมุกดาหาร
นางเอกออมแอมเพชรบ้านแพงแล้วก็อุ้งอิงแล้วก็
แม่ค่ะปกติไปบวงสรวงทุกปี
ไปบวงสรวงทุกปีใช่ไหม
ฮักแพงแล้วก็
ปรากฏการณ์อันนี้ฮะ
โซเฟียนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำนี้นะ
วัดแตกแล้วไง
ฮะ
ครับ สวัสดีคร
แต่อันนี้ขอัให้
บ
<laughs> ขอให้ติด
ติดพูดดังๆขอให้ติด1ใน 3
อันว่า ครับเจ้านำกัน เจ้า
ใช่ค่ะ
รับแล้วไว้
พ่อพ่อแม่แม่พูดสิ
ปกติเนี่ยนะ
ขอให้ติดหนึ่งในสามนะคะ
แม่ส่งมา
พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันดันแหน่เด้อจ้า
เอาให้รอดมันบ่ค่ะ
หนูก็สิไปรำ เนี่ยเพราะ
เพราะว่าเพิ่น
อืม
ว่าหนูปกติหนูรำบวงสรวง
สิพาแต่น้องไป
อืม
ปู่พญานาคทุกปีค่ะ
เอาโอเค นี่ เห็นบ่ นี่อีหล่าอีหล่าขอแล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้ต้องสกิดไปหาบอสว่าถึงแล้ว
บอกแล้วมาหอดยัง
อย่าง
มาเนี่ยครับ
บอกสกิดไปดิ
ที่กับบอล
เออ
เรายังไม่เคย
เดี๋ยวจะดับเครื่องรถเขา
ใช้เวลาประมาณ 20 วิ
ครับคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสน
ออนไลน์ไม่ตามมาพรุ่งนี้
ลำเพลิน OFFICIAL ด้วยครับผม